อันนี้คือหมูย่างนะคะ ไม้ละห้าบาท อร่อยมาก นิ่มมาก เนี่ย ดู ดู สายตาคือมีความกดดันมาก นั่น เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ขอช้างไปด้วย
อ่ะ ให้กินนิดเดียวนะ นู่นข้าวของตัวเอง อกไก่ต้ม คลุกข้าว ไม่ปรุงรส กินหมดถ้วยไปแล้วอ่ะ แล้วแม่อ่ะ นั่นไง เห็นไหม แล้วแม่กินข้าวกับหมูย่าง ดู ค่อยๆกินนะ อย่า อย่ามูมาม อ่ะ กัด กัดนิดเดียว กัดนิดนึง อ่ะ โอเค good boy เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม้ทิ่มเหงือกลูก อ่ะ จะไม่ให้กินเยอะ เพราะมันปรุงรส โอเค ผู้กินแค่นี้พอไหมล่ะ พอยัง พอก่อนไหม เดี๋ยวแม่แม่กินต่อ แม่ยังไม่อิ่มข้าวเลยอ่ะ ขอแม่กินต่อได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ขอแม่กินต่อนะ ไม่ได้เหรอ โอ้ มองตาเราห้อย อ่ะ อ่ะ โอเค ยัมมี่ โอ้โห โอเค ให้กินแค่นี้นะคะ เพราะว่าสายตาหนูอ้อนวอนคุณแม่มากเลย
เนี่ย
ไหนอิ่มแล้วขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ โอเค good boy น่ารักจังเลยลูก อืม น่ารักที่สุดเลย พอก่อนเนาะ พอก่อนเนาะ เก็บมาให้ยายเขากินมั่ง ยายเขายังไม่ได้กินเลย งอ